Wake up มาเอามือขึ้นมา พูดมา ปล่อยออกมาจริงมากทำให้เขาเด็กตบไหล่ตัวตัวอยู่ในเด็กน้อยที่มีศึกษาที่ไร้เดียงสาเพื่อให้เรารู้สึกเหมือนเราบอกรักตัวเองสิลูก บอกเลยว่าฉันยอมแล้วฉันศิโรราบแล้วลูกฉันศิโรราบแล้วบอกเลย
ค่ะ วันนี้ที่ได้มา เรียน อะไรนะ เรียน Supership อะที่ท่านอาจารย์มา จูน Supership ให้อะค่ะ ความรู้สึกที่ได้ ปังเราไม่ได้รักตัวเองเลย เราว่าเราไม่ได้รักตัวเองเลยเราไม่เคยเห็นค่าตัวเอง ด้อยค่าตัวเองตลอดเวลาแต่จริงๆอะ ความรู้สึกของเราอะเราคิดว่าเรารักตัวเองมาก แต่พอมาเนี้ยเรารู้เลยว่า หัวใจเรายิ่งใหญ่มากเราไม่สามารถ เข้าถึงหัวใจเราได้ แต่วันนี้มันเห็นหัวใจเรายิ่งใหญ่มากเลย เราสามารถเป็นอะไรก็ได้